สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมพินโยครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบ้านแกรนบางกอกบูเลอวาร์ด รัชดารามอินทรา 2 ครับ เป็นบ้านตั้งอยู่ในโครงการติดถนนรามอินทรานะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างของโครงการตกแต่งพร้อมอยู่แล้ว ขายในราคาพิเศษมากนะครับ เป็นราคาขาดทุนเลย ขายเพียงแค่ 45 ล้านบาทสำหรับท่านใดที่มองหาบ้านในโครงการ Luxury ของแกรนบางกอกบูเลอวาร์ด ผมแนะนำให้มาดูหลังนี้ก่อนเลยครับ เพราะว่าคุ้มค่าสวยงาม และก็ ต้องบอกเลยว่าพิเศษจริงๆนะครับ จะหาบ้านแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ไม่เคยอยู่อาศัยมาเลยนะครับ เป็นบ้านที่ หลังหัวมุมที่ติดสวนนะครับ ส่วนกลาง ของหมู่บ้านนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งส่วนตัวนี้เนี่ยทำให้บ้านหลังนี้ไม่ติดกับบ้านหลังอื่นๆเลยนะครับ พร้อมกับมีพื้นที่สนามหญ้ากว้างเหลือมองเห็นจากในส่วนของตัวบ้านทุกๆจุดของบ้านด้วยนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างของโครงการ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของการตกแต่งเอาไว้สมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเราเปิดเข้ามาเราจะเห็นในตัวของตัวเฟอร์นิเจอร์นะครับ และการตกแต่งทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่จากพื้นถึงเพดานเลยนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของโถงนะครับ บริเวณ โถงด้านหน้านะครับ จะสังเกตว่า ตกแต่งทุกๆจุดของบ้านจริงๆนะครับ เพราะมีเรื่องของตัว ผ้าม่านทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทุกอย่างนะครับ แม้แต่ prop ทุกอย่างพวกนี้ให้ทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ สมกับเป็นบ้านตัวอย่างที่สำคัญคือไม่เคยมีผู้อยู่อาศัยมาก่อนเลยครับ เป็นบ้านที่ซื้อเก็บไว้แล้วก็มีการทำความสะอาดเป็นปกตินะครับ แต่ไม่เคยมีการอยู่อาศัยเลยนะครับ ตัวพื้นนี้เป็นพื้นที่ในส่วนของตัวพื้นที่นั่งเล่นนะครับ ห้องนั่งเล่น ซึ่งจะเชื่อมโยงกับในส่วนของตัว ห้องอาหารนะครับ เป็นห้องอาหารขนาดใหญ่นะครับ มีแอร์ทุกๆจุดนะครับ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว ด้านหน้าด้วยนะครับ เคาน์เตอร์ครัวนะครับ เป็นมี built-in ทุกอย่างครบสมบูรณ์หมดแล้วนะครับ แล้วก็ มีหน้าต่างซึ่งมองเห็นสวนด้านหลังด้วยนะครับ บริเวณชั้น1นะครับ ถัดมาจากส่วนของตัวห้องนั่งเล่น เราจะเห็นในส่วนของตัวห้องน้ำ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะครับ แล้วก็บริเวณส่วนด้านหน้าของเราตรงนี้จะเป็น 1 ห้องนอนชั้นล่างนะครับ 1 ห้องนอนชั้นล่างจะมีเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ built-in นะฮะเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวตามนี้ทุกอย่าง แล้วก็วิวจะมองเห็นสวนด้านข้างบ้านและด้านหลังด้วยนะครับทำให้ห้องนี้พิเศษตรงที่ว่ามองเห็นสวนทุกจุดเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ พร้อมกับ 1 ห้องน้ำในตัวด้วยนะครับเหมาะสำหรับอาจจะเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าแขกก็ได้เหมือนกันนะครับ การตกแต่งครบนะครับ ห้องน้ำสวยงามมากนะครับ มีกระจกระบายอากาศด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านขึ้นไปดูบริเวณชั้น2นะครับ ด้านหลังที่เราเห็นคือ เป็นสวนของโครงการนะครับ ชั้น 2 ครับจะมีส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับบริเวณ living area นะครับ ซึ่งสามารถมองเห็นบริเวณด้านล่างได้ด้วยนะครับทำให้สมาชิกในบ้านเนี่ยมีพื้นที่ส่วนตัว แต่ก็ยังเชื่อมโยงกันมองเห็นกันและกันได้นะครับ บ้านหลังนี้ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งให้ทุกอย่างจัดเต็มตามนี้เลยครับ ซึ่งบริเวณชั้น 2 นะครับ ก็จะมีห้องนอนนะครับ ที่นี่มีทั้งหมด 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่2นะครับ อยู่บริเวณชั้น 2 มีการตกแต่งไว้หมดแล้วนะครับ ซึ่งหน้าต่างก็จะมองเห็นสวน รอบๆบ้านด้วยนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ สภาพใหม่มาก 100% เลยนะครับ และเช่นเดิมครับ ชั้น 2 ในฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ เป็นห้องนอนที่ 3 ตั้งอยู่บริเวณชั้น 2 นะครับ มีห้องน้ำในตัวเช่นกันครับ ตกแต่งตั้งแต่พื้นถึงเพดานเลยนะครับ สวยงามครบถ้วนมากนะครับ จะมีทั้งในส่วนของเตียง ส่วนของตัวพื้นที่นั่งเล่นนะครับ มีโซฟานั่งเล่น แล้วก็เป็น walk-in closet ภายในนะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดครับ เป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดสำหรับบ้านนะครับ ก็เป็นห้อง master นะครับบริเวณชั้น 2 มีจากุชี่ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นอ่างจากุชี่ขนาดใหญ่นะครับ สภาพใหม่มากนะครับ รูปประกอบทุกอย่างพวกนี้ให้หมดนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว ระเบียงนะครับ สามารถที่จะปลูกต้นไม้หรือว่าเป็นพื้นที่พักผ่อนด้านนอกได้นะครับสำหรับ สมาชิกในบ้านได้นะ เราขึ้นไปชมบริเวณชั้น 3 นะครับ เห็นสวนด้านหลังสวยงามมากนะครับ บ้านหลังนี้ครับเนื้อที่ 126 ตารางวานะครับ 602 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ จอดรถได้ 3 คันบริเวณในบ้านนะครับ แล้วก็นอกบ้านได้อีกนะครับ ขึ้นมาชั้น 3 เราจะเห็นตรงส่วนตกแต่งนะครับ บริเวณนี้ มีระเบียงด้านนอกนะครับ การตกแต่งเรียกว่าครบถ้วนหมดแล้วนะครับ ชั้นนี้จะมี2ห้องนอนนะครับ เป็นห้องนอนที่ 4 และ 5 เพดานก็มีการตกแต่งหมดแล้วด้วยนะครับ สวยงามมาก ส่วนนี้ครับ เป็นส่วน Walk-in Closet ที่ซ่อนเอาไว้อยู่นะครับ เปิดออกมาถึงจะเห็นนะครับว่าเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นส่วนของ Walk-in Closet สภาพใหม่มากนะครับ ไม่เคยมีการใช้งานมาก่อนเลยครับ และห้องนอนสุดท้ายครับ ห้องนอนที่ 5 นะครับ บ้านหลังนี้มี 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำนะครับ ห้องนี้จะตกแต่งอาร์ตนิดนึงนะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยเช่นกันนะครับ ซ่อนอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ เป็นผนังซ่อนอยู่นะ เปิดออกมาเป็น walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ครับ เป็นบ้านตัวอย่างในโครงการ Grand Bangkok Boulevard รัชดา รามอินทรา 2 นะครับ เป็นบ้านหลังหัวมุมติดสวนส่วนกลางของหมู่บ้านนะครับ บนพื้นที่ 126 ตารางวาครับ 600 ตารางเมตรนะครับ เป็นบ้าน 3 ชั้น 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ จอดรถได้ 3 คันนะครับ บ้านใหม่ 100% สำหรับท่านใดที่สนใจมองหาบ้านในโครงการ พร้อมตกแต่งแล้ว ผมแนะนำเป็นบ้านหลังนี้เลยครับ ไม่ต้องตกแต่งอีกแล้ว สมบูรณ์แบบมาก ราคา 45 ล้านบาทครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อนัดหมายเข้าชมภายในได้ ที่ผมพินโยครับ 063-789-5645 นะครับ รีบด่วนเลยนะครับสำหรับหลังนี้ ท่านใดสนใจโทรมาได้เลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากทุกท่านกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางผมพินโยด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับบ้านสวยๆสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ